สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาไปรับของฟรีนะคะทุกคน ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนแจก สามพัน ชิ้นนะคะทุกคน เป็นทรงผมอันนี้เลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นนะคะทุกคนให้ทุกคนเข้ากลุ่มของเขามาเลยนะคะทุกคน ชื่อว่ากลุ่ม Rainbowcoon นะคะทุกคน มันเป็น quest นะคะทุกคน เมื่อทุกคนเข้ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนอ่ะไปที่ร้านค้าของเขาเลยนะคะทุกคน ทุกคนน่าจะรู้นะคะทุกคน เพราะว่าแบบนี้เคยแจกของฟรีอยู่นะคะทุกคน หลายชิ้นมากๆเลย quest ก็คืออ่ะเราอ่ะต้องเล่นเป็นเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะทุกคน ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคน แต่เราอ่ะต้องเข้ามาในเวลาตีสามนะคะทุกคน ซึ่งเราอ่ะสามารถเข้ามาก่อนได้เลยนะคะทุกคน แบบเข้ามาก่อนสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน จะได้แบบมาเร็วกว่าคนอื่นนะคะทุกคน ซึ่งรอบนี้นะคะทุกคนเขาแจกเยอะนะคะทุกคน เรามีสิทธิ์ที่จะได้นะคะทุกคน ก่อนจะไปก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ส่วนตัวเราขอไปนอนก่อนนะคะทุกคน อาจจะไม่ได้มีเวลามาทำนะคะทุกคน ใครอยากได้ก็ทำเลยนะคะทุกคน เพราะว่าแจกเยอะนะคะทุกคน เรามีสิทธิ์ที่จะได้นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ